โอเค สวัสดีครับนะครับพบกับช่อง Ahbout Channel นะครับผมวันนี้ก็จะเป็น คลิปที่ค่อนข้าง แตกต่างนิดนึงนะจะมา unbox นะครับตัว GoPro9 นะครับออกใหม่เลยเมื่อเดือนกันยายนที่แล้วที่ผ่านมานะครับอันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษ ให้กับ คุณน้ำก๊อกนะครับเขาไปสอยมา 10 เดือน 10 นะครับตัว GoPro9 นะก็จะมา unbox ดูนะลองมาดูว่าตัว GoPro9 มี อะไรใหม่บ้างนะครับส่วนเนี่ยทุกคลิปแล้วก็คลิปใน channel ผมที่ถ่ายมาส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นตัว GoPro Max นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคคลิป unbox นะคลิปแรกนะขาดเลยไงก็ ติดชมกันได้นะครับนะก็ เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ไปด้วยนะครับครับผมครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันตัว GoPro9 นะครับมา unbox กันนะสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณอีกทีครับคุณน้ำก๊อกนะส่งมาเพิ่งได้มาเลยวันนี้เนี่ยสดๆร้อนๆแต่ส่งมาอวดนะก็เลยยืมมาเลยนะครับนะยืมมาสักทีนะเราเป็น ช่องไม่มีตังค์นะไม่มีนะไหนๆก็เขาซื้อมาแล้วก็ยืมมา unbox แล้วกันโอเค ดีตัว นี่ครับตัว GoPro 9นี่อย่างนี้ นี่มาในกล่องกระดาษนะค่อนข้างแตกต่าง จากตัวเก่านะตัวเก่าจะเป็นตัว กล่องพลาสติกนะถ้าใครเคยเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่โอ้เป็นกล่อง เป็นเคสให้อย่างดีนี่เก็บอย่างดี นะครับ โอเคตรงนี้ โอเคนี่ในช่อง กล่องก็จะมี ตัวกล้องนะครับแล้วก็สายแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์รับประกันต่างๆนะเดี๋ยวลองหยิบดู ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะปกตินี่จะไม่มีก็จะมีถุงให้นี่ถุงแบบนี้นี่ผมเป็นตัวแม็กนี่ จะเป็นถุงให้แบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าตัว8มีหรือเปล่าจะเสริมให้นะครับนะไหนๆก็มีสติ๊กเกอร์รับประกันนี่น้ำก๊อกน่าจะซื้อจากShopee นะเขาคงต้องไปส่งเองนะแต่ถ้าซื้อ ตามร้าน Power Buy อะไรเงี้ยเขาก็จะจัดการให้ส่งให้เลยนะครับ Register เองคู่มือ การใช้งานนะครับสติ๊กเกอร์ นะ นี่ GoPro ทั่วไปนะแล้วก็มีตัวอ๋อนี่ตัวเสียบ หมวกกันน็อก นี่ตัวเสียบหมวกกันน็อก สายชาร์จ จะลองขอแกะดูหน่อยยาวเขาบอกว่ามันยาวขึ้น ยาวขึ้น ยาวขึ้นอยู่นี่เดี๋ยวผมเอาของตัวแม็กให้ดู อ้าวไม่ได้ยาวขึ้น เท่ากัน เหมือนของตัวแม็กผมจะยาวกว่า เอา <laughs> ผิดโอเคนี่จะยาวกว่าโอเคเก็บก่อนเดี๋ยวหลง อ่ะโอเคในกล่องก็เป็น cushion ต่างๆมีที่ ใส่อุปกรณ์นี่ ใส่อุปกรณ์ ตัวยึดหมวกตัวยึดหมวกแล้วก็ตัวน็อตนะ ก็เหมือนของทั่วไปเอ๊ะตัวฐานไปไหนเนี่ยอ๋อตัวฐานอยู่นี่ <laughs> นี่ตัวฐานนะปกติเลยนะมันของ GoPro ทั่วไป อ่ะนี่มาดูเดี๋ยวมาดูตัวกล้องว่างดูตัวกล้อง โอ้ยแกะยาก นะค่อนข้างโอ้หนักเหมือนกัน นี่ตัวกล้อง นะครับตัว9มีนี่จุดเด่นของเขาคือมีหน้าจอ2อัน นะครับนี่จอ2ตำแหน่ง นะครับนี่มาดูตัว8นี่ตัว8อันนี้คือตัว8นี่เลข8นี่ตัว8จะอันนี้หน้าจอมันจะไม่ใช่หน้าจอแสดงผลเหมือนตัว9นะครับจะเป็นแบบแสดงว่าแสดง แค่ อะไรนะว่าเราอยู่ในโหมดไหนแค่นั้นแสดงโหมดเฉยๆนะไม่ได้แสดงเป็นภาพ นะ นี่ GoPro รุ่นอื่นเนี่ยอย่างเช่นตัว8นี่จะแสดง ผลแค่นี้นะเป็นแสดงผลแสดงโหมดนะครับไม่ได้แสดงรูปภาพนะส่วนตัว9ก็นี่มีหน้าจอแสดงผลเพิ่มขึ้นมา ดูขนาดก็ ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นมา พอสมควร นะครับ นี่ใหญ่ขึ้นมาเลย นะ โอเค อ่ะนี่ก็ยังเป็นตัว built-in เหมือนเดิม built-in นี่ตัวที่ยึดนะเหมือนกันเหมือนกับตัว8นะครับผม นะปุ่มเปิดก็รู้สึกจะใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดของกล้อง นี่ปุ่มเปิด ใหญ่ขึ้น นะครับนี่รู้สึกแบตก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะแบต ก็เปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่ปุ่มเปิดปุ่มอัดขอโทษทีปุ่มอัดปุ่มกดอัดวิดีโอนะ ใหญ่ขึ้น นะแบตก็รู้สึกจะเปลี่ยนใหม่นะถ้า แล้วก็รู้สึกข้อดีนะเลนสามารถตัว9นี่สามารถเปลี่ยนเลนได้เป็นเลน max นะครับเดี๋ยวมาลองดูสเปคบ้างเอาสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับนี่อะไร เดี๋ยวอ่านตามกล่องเลยนะหรือว่าลองไปหาดู นี่ตัวนี้เหมือนจะเพิ่มมามี 5K นะสามารถถ่าย วิดีโอ 5K ได้นะว่ากล้องนี้เขาให้สูงสุดที่ 20 เมกะพิกเซล ครับ กันน้ำ10 เมตรนะครับ ปกติ แล้วก็อ๋อที่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Hyper Smooth นะ Hyper Smooth 3 นะ ซึ่ง ของตัวนี้จะเป็น Hyper Smooth 2 นะครับ ตัว 9 จะเป็น Hyper Smooth 3 นะ ที่เป็นการสั่นที่แบบ ทำให้กล้องมันนิ่งนะ ไม่ส่ายนะ ก็ยังมีสามารถทำเป็น อะไรนะ webcam mode ได้ก็คือแบบต่อกับคอมพิวเตอร์เป็นแบบประชุมอะไรเงี้ยใช้กับ Zoom ถือว่าก็ใช้งานได้หลากหลายพอสมควร นะครับ เป็น เว็บแคมได้นะ ก็จะให้ภาพความละเอียดที่ สูงขึ้น ส่วน live streaming ก็ยังอยู่ที่ 1,800 เหมือนเดิมนะครับ โอเค อาจจะเพิ่มเติมตรงเป็นกล้องเว็บแคมได้แต่จะมีโอกาสอาจจะได้ใช้นะครับนะตัว Hyper Smooth นี่ลองเปิดดู หน้าจอใหญ่สะใจมาก นี่ จอแสดงผล นะครับ นะครับสาย vlog สาย vlog น่าจะถูกใจกับอันนี้นะเพราะมีกล้องมีแสดงผลข้างหน้าได้ด้วย นะครับ ก็มุมกล้อง มุมกล้องมี 4 อัน มี Super View Super View Wide Linear Linear Horizontal Leveling No นะครับนะมี 1 2 3 4 5นะไอตัว Linear บวก Horizontal เอ้หรือว่า ปกติแล้วมันใช้ Horizontal ไม่ได้หรือเปล่านะครับไม่เข้าใจ ครับผม โอเค อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าจอ setting เนี่ยนะจะเซตได้แค่ ด้านหลังอย่างเดียว นี่ด้านหน้าเซตไม่ได้นะครับ นี่ด้านหน้า ถ้าเรา setting อยู่ขึ้นนี้ นี่ ขึ้นเป็นประแจนะ setting ไม่ได้นะ เราต้องไป setting จาก ด้านหลังให้เรียบร้อยก่อน นะครับผมด้านหน้าก็จะ เป็นแค่จอแสดงผลเฉยๆนะครับถ้ามีโอกาสก็คงอาจจะได้ไปใช้งาน อันนี้สำหรับตัวกล่องนี้ถ้าเอา cushion ออกนี่มีตะข่ายด้วยมีตะข่ายไว้เก็บของอย่างอื่นได้นะสมมุติถ้าเอา cushion ออกก็จะเป็นกล่องโล่งๆนี่ นะก็อาจจะไว้ใส่ แบบเผื่อใครมีหลายตัวนะแต่ว่าจะต้องทำ cushion เองนะก็ใส่เรียงอุปกรณ์เสริมต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่า โอเคเลยนะแต่จะเราไม่ชอบก็ทึกทะก็อาจจะใส่ถุงเหมือนเดิม นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีถุงมาให้นะเขาน่าจะให้ อันนี้มาเก็บเรียบร้อยแล้ว ใครที่ดูพวก GoPro ไว้นะครับแล้วผมก็อยากลองนำเสนอข้อมูลนิดนึงนะสำหรับตัว 8 นี่ตัว 8 นี่สังเกตว่าเครื่องมันเล็กกว่าตัว 9 นะครับนะเพราะฉะนั้น accessory ที่ออกมาเนี่ยนะมันจะมีพวกตัว Media Mod นะตัวที่แบบตัวครอบอะไรเงี้ยตัวใหม่เขาบอกว่ามันใช้ด้วยกันไม่ได้นะมันต้องแบบ ไอ้นี่เลยนะเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยนะครับส่วนตัว 9 นี่ตัว 9 นี่เห็นไหมมันใหญ่กว่าพวก Media Mod อะไรก็จะออกมาเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับก็คือมันใช้ด้วยกันไม่ได้ต้องไปซื้อของตัว 9 โดยเฉพาะ ซึ่งถ้าในอนาคตข้างหน้าแบบตัว 10 ออกมาก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า Media Mod จะเปลี่ยนเปล่านะแต่ว่า ถ้าดูเรื่อง Media Mod แล้วก็ อาจจะต้องไว้นิดนึงนะครับนะ ว่าไม่งั้นแบบซื้อมาก็น่าเสียดายนะแบบใช้กับ รุ่นอื่นไม่ได้นะครับนะโอเคสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะสำหรับคนท่านที่จะ อยากเข้าสู่วงการ GoPro นะหรือว่าเลือกซื้อ GoPro มาใช้นะก็คือ GoPro เนี่ยมันไม่มีซ่อมนะครับก็คือถ้าตก เสียหายก็คือเคลมอย่างเดียวนะเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับก็แล้วแต่ก็อยู่ในประกันหรือว่าแล้วแต่เคสไปนะบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะบางเคสเขาก็ให้เคลมได้นะก็ส่งเครื่องใหม่คือเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนที่ซื้อมาผมก็คิดว่ามันซ่อมได้นะแต่ว่าเอะใจว่าเอ้ยมันตัวเล็กทำไม มันจะซ่อมยังไงอย่างเงี้ยไม่มีซ่อมนะครับนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ในเน็ตเนี่ยมันให้ register ได้หรือยังนะในเน็ตของ GoPro เนี่ยมันให้ register จ่ายประกันได้ นะครับจ่ายเป็นรายเดือนแล้วก็เสียหายตกแตกอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนให้ใหม่เลยแต่ไม่รู้ของไทยได้อย่างตอนที่ผม register Mac ตอนนั้นมันยัง ไม่รองรับที่ไทย นะครับผมก็ลองไปเช็คดูกันนะครับ ใครที่ดูกล้อง Action Cam อยู่ก็อาจจะไปลองเลือกดูนะครับนะส่วน อาจจะถูกใจสาย Vlog นะเพราะมีกล้องหน้าด้วยนะสำหรับใครที่แบบมือใหม่นะเขินๆเวลาไปถ่ายอะไรเงี้ยนะกล้องอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันเพราะมันตัวเล็กนะครับตัวเล็กมาก นะก็ไม่ ใช้งานง่ายนะครับผมโอเคนะสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับนี่ unbox ขอบคุณ น้ำก๊อกอีกทีหนึ่งนะสำหรับ GoPro ให้มา ทำคลิป unbox ในวันนี้นะครับผมโอเค นะครับเดี๋ยวถ้ามี รูปสวยๆจะมาฝากกัน นะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ